สมัครเรียนปริญญาโทเขาให้เขียนโครงการวิจัยมันคืออะไรและเขียนยังไง มีน้องถามมาค่ะว่ากำลังจะสมัครเรียนปริญญาโท ในเอกสารบอกว่าให้เขียนโครงการวิจัยมา น้องๆไม่รู้จะเขียนยังไง คลิปนี้พี่จะมาอธิบายให้เข้าใจว่า โครงการวิจัยที่ หลักสูตรนะคะให้เราเขียนแนบไปกับใบสมัครนั้นคืออะไร เขียนยังไง น้องๆคะการที่เราตัดสินใจที่จะเรียนต่อปริญญาโทนั้น เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าไปดูระเบียบการ ว่าเขาต้องการให้เราทำอะไรบ้างนะคะเรามีคุณสมบัติครบไหมสิ่งหนึ่งที่หลักสูตรปริญญาโทหรือปริญญาเอกนั้นเขียนเอาไว้นะคะอาจจะไม่ใช่ทุกหลักสูตรนะคะแต่หลายหลักสูตรก็เขียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าปริญญาเอกนั้น น่าจะทุกหลักสูตรนะคะแต่ระดับปริญญาโทนั้นบางหลักสูตรก็จะให้เขียนโครงร่างวิจัยหรือโครงการวิจัย โดยที่ เขาจะให้แนบไปกับใบสมัครนะคะทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าโครงการวิจัยหรือโครงร่างวิจัยนั้นคืออะไร โครงร่างวิจัยโครงการวิจัยหรือบางคนอาจจะเรียกว่าแนวคิดการวิจัยที่เรียกว่า concept paper หรืออาจจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะว่า research paper ค่ะแล้วแต่ สิ่งที่เขาให้เขียนนั้นนะคะอ่านให้เข้าใจนะคะเขาให้เขียนอะไร สิ่งนี้เนี่ยโดยทั่วไปแล้วก็คือ โครงร่างวิจัยที่อยากจะเห็นว่าผู้สมัครนั้น มีแนวคิดอย่างไร ผู้สมัครนั้น เตรียมที่จะทำวิทยานิพนธ์หรือสารนิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะทีนี้มาดูกันก่อนว่าทำไมเขาให้เขียน ทำไมเพราะว่าอย่างนี้ค่ะ สิ่งแรกเลยเขาก็อยากจะรู้ว่าสิ่งที่ผู้เรียนสนใจนั้นสอดคล้อง กับหลักสูตรสอดคล้องกับสาขาหรือเปล่า นะคะ หรืออาจารย์ที่อยู่ในหลักสูตรในสาขานั้น มีความสนใจ สอดคล้องกับเรื่องที่ผู้สมัครเรียนสนใจไหม คือพูดง่ายๆก็คือว่าจะมีอาจารย์ที่ปรึกษาคอยดูแลให้ไหมถ้าเกิดสนใจเรื่องเหล่านี้นะคะถ้าไม่เกี่ยวข้องหรือไม่มีใครที่จะรับดูแลเป็นที่ปรึกษาก็อาจจะยากหน่อยนะคะนี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือว่าเขาอยากจะดูว่าเรานั้นมีทักษะในการวิจัยหรือทักษะเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนโครงร่างมากน้อยแค่ไหนและที่สำคัญคือเขาอยากรู้ทักษะการสื่อสารของเราก็คือการเขียน ตัวอักษรออกมานะคะว่าเขียนแล้วสมเหตุสมผลรู้เรื่องไหมอ่านแล้วรู้เรื่องไหมถ้าเขียนมาแล้วอ่านไม่รู้เรื่องนะคะก็อาจจะสื่อได้ว่าเรานั้นมีทักษะในการสื่อสารหรือทักษะในการคิดนั้นไม่ค่อยดีนะคะข้อที่สามก็คือว่า เขาอยากรู้ว่าเราให้ความสำคัญกับการสมัครครั้งนี้มากน้อยเพียงใด บางคนนะคะจะไปสมัครที่ไหนก็เขียนไปแบบ เรื่อยเปื่อยนะคะหรือที่เราเรียกกันง่ายๆก็คือเขียนไปแบบชุ่ยๆเขียนไปแบบไม่ตั้งใจเพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะรู้ว่าเราตั้งใจที่จะมาเรียนจริงหรือเปล่านะคะถ้าไม่ทำตามที่เขาบอกไว้ก็แสดงว่าไม่ตั้งใจที่จะมาเรียนจริงๆ ข้อสุดท้ายค่ะ คือเขาก็อยากจะดูว่าเรานั้นมีอะไรอยู่ในสมองบ้างไหม มีโอกาสจะเรียนจบไหม จะไปรอดไหมนะคะเพราะว่าบางคนมาด้วยศูนย์เลยเนี่ยนะคะมันก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยลำบากใจในการที่จะรับเราเข้าไปไปเรียนนะคะกว่าจะสำเร็จอาจจะไม่สำเร็จก็ได้นะคะนี่คือเหตุผลที่เขาให้เขียนโครงร่างวิจัยหรือโครงการวิจัยค่ะทีนี้ถัดไปว่าแล้วเราจะเขียนเรื่องอะไรนะเราควรจะเขียนเรื่องอะไรดี บางหลักสูตรจะกำหนดไว้เลยค่ะว่าหัวข้อประมาณนี้นะคะอาจจะกำหนดหัวข้อ กว้างๆเอาไว้ว่าหัวข้อประมาณนี้ให้ลองเขียนโครงร่างวิจัยมานะคะเราก็เขียนตามหัวข้อที่เขากำหนด แต่หลายหลักสูตรก็ไม่ได้บอกนะคะหัวข้อมาก็คือให้เราคิดเองเขียนเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า ให้ไปดูว่าเราสมัครเรียนสาขาอะไรหลักสูตรอะไร นะเราก็ต้องเขียนให้มันเชื่อมโยงหรือสอดคล้องกับเรื่องนั้น และถ้าจะให้ดีคือ เราเข้าไปค้นหานะคะในเว็บไซต์ดูว่าหลักสูตรหรือว่าสาขาหรือว่าคณะนั้นเขาทำวิจัยเรื่องอะไรเขาเล่นเรื่องอะไรอาจารย์มีความเชี่ยวชาญเรื่องอะไร เราก็ควรที่จะเลือกเรื่องที่เสนอหรือเรื่องที่สนใจที่เกี่ยวข้อง ถ้าเราเรียนเรื่องของสาขาเด็กใช่ไหมคะเราก็ต้องทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของเด็กถูกไหมคะหรือถ้าเราทำเรื่องการบริหารจัดการก็ทำหัวข้อเกี่ยวกับการบริหารจัดการ ทำหัวข้อเกี่ยวกับธุรกิจก็ หลักสูตรเกี่ยวกับธุรกิจเราก็ต้องทำหัวข้อเกี่ยวกับธุรกิจเป็นต้นนะคะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเอ่อคิดหัวข้อเอาไว้นะคะ ทีนี้ถัดไปค่ะเขียนยังไงล่ะ พี่มีคลิปที่พูดถึงเรื่องของโครงร่างวิจัยเอาไว้แล้วนะคะหลายคลิปด้วยกันเข้าไปดูนะคะทีนี้การเขียนก็คือเขียนตามโครงร่างวิจัยคือสามบท แต่เขียนสั้นๆกระชับนะคะ ให้ได้ตามที่เขากำหนด เช่น บางสถาบันบอกว่าให้มีความยาว หนึ่งถึงห้า อาจจะบางแห่งนะอาจจะ หนึ่งถึงสอง หน้า บางแห่งอาจจะบอกว่า สองถึงห้า หน้า หรือบางแห่งอาจจะเขียนให้เยอะแยะเลยนะคะ ไม่เกิน ยี่สิบ หน้าเป็นต้น ก็ดูว่าเขาให้เขียนยาวแค่ไหน ถ้าเขาให้เขียนเท่าไหร่ก็ตามนั้นนะคะ อย่าไปเกินเด็ดขาด อันนี้สำคัญมากนะคะน้องๆ เขาบอกอะไรก็ให้ทำตามนั้น ทีนี้บางสาขาหรือบางหลักสูตรเขาก็จะกำหนดหัวข้อมาให้ด้วยนะคะ ยิ่งดีใหญ่เลย เราก็เขียนตามหัวข้อนั้นนะคะ เช่นเขากำหนดว่าต้องมีหัวหัวชื่อเรื่องนะคะ หัว ชื่อเรื่อง มีความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา มีวัตถุประสงค์ มีสมมุติฐาน มีระเบียบวิธีวิจัย มีประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะ เป็นต้นเขาอาจจะเขียนมาประมาณนี้ น้องๆก็ลองดูนะคะว่า จำนวนหน้าที่เขาให้นั้นมันประมาณไหน ถ้าเขาบอกหนึ่งหน้าแน่นอนค่ะ น้องต้องเขียนกระชับที่สุดนะคะ เพราะนั้นก็ลองดูว่าจำนวนหน้าที่เขาเขียนมานั้นสักเท่าไหร่ แต่หลักสำคัญก็คือเขียนให้กระชับ เขียนให้รู้เรื่อง นะคะ อย่าเขียนเยินเยอะหรือเอ่อไม่มีเหตุไม่มีผล เพราะฉะนั้นเขียนเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆหรือเอ่อคนที่เราเชื่อถือไว้ใจนะคะ อ่านดูอีกทีหนึ่งว่าใช้ได้ไหม ทีนี้ น้องก็ถามมาว่าแล้วยื่นตอนไหนหรืออะไรยังไงนะคะ ส่วนใหญ่เลยนะคะ คือทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือแนบไปกับใบสมัคร แต่ หลายหลักสูตรก็จะเขียนว่า ให้นำเสนอตอนมาสัมภาษณ์ นั่นหมายความว่าถ้าผ่านข้อเขียนนะคะ ก็นำโครงร่างวิจัยหรือสิ่งที่เราเขียนไปนั้นนำมาเสนอ ในขณะที่สอบสัมภาษณ์นะคะ เขาก็จะถามว่าที่เสนอมานั้น จะทำเรื่องอะไร ทำไมทำเรื่องนี้ คือเขาก็จะถามส่วนนี้ เพราะฉะนั้นน้องๆหลายคนบอกว่าเออก็จะไปให้คนอื่นเขียนนะคะ มันก็ ก็ไม่มีใครรู้ถูกไหมคะ แต่สำคัญว่าเวลาสอบสัมภาษณ์ น้องก็ต้องพูดได้ น้องก็ต้องอธิบายได้ว่าน้องกำลังทำอะไรอยู่นะคะ นี่คือสิ่งที่น้องต้องเตรียมการ ถ้าหลักสูตรปริญญาโทหรือปริญญาเอกนั้นกำหนดให้เขียนโครงร่างวิจัยหรือโครงการวิจัยที่จะทำในช่วงทำวิทยานิพนธ์หรือสารนิพนธ์ น้องๆเตรียมให้ดีนะคะ กลับไปดูคลิปเก่าของพี่เยอะๆเลยก็จะเขียนได้ค่ะ โชคดีค่ะ